สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนก็มาที่ร้านนะคะ แล้วก็ป้ายมันหาย ป้ายร้านหาย แต่แอนก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าใครเป็นคนทำนะคะ แล้วตอนนี้แอนก็ได้แจ้งความนะคะ ก็คือโทรไปหาตำรวจค่ะ แล้วก็โทรเข้าไปในออฟฟิศเขาเนาะ ก็จะมีผู้หญิงรับ แล้วก็พิมพ์ แล้วก็แอนก็แจ้งเข้าไปค่ะว่าป้ายหาย แล้วก็รู้ว่าใครเป็นคนทำนะคะ แล้วทีนี้เขาก็จดรายละเอียดของแอนทั้งหมดนะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งตำรวจมานะคะ ค่ะ ตอนนี้แอนก็รอตำรวจอยู่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าตำรวจมาแล้วแอนก็จะถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูป้ายก่อนว่าป้ายตรงไหนมันหายไปนะคะ ป้ายบอกว่า Thai food เนาะ มันหายไปเนี่ยตำรวจมาแล้วมาสองคัน <laughs> มาสองคันด้วย Hi. ฮัลโหล เพิ่งจะคุยกับตำรวจเสร็จ มาสองคนจ้ะ แล้วก็ให้รายละเอียดเขาไปหมดแล้ว มา 5 นาที
คันนี้ก็จะไปขอดูกล้องวงจรปิดที่ Dairy Queen นะคะ คนนี้เขานั่งอยู่ในรถแอนเห็นเขากดคอมพิวเตอร์เขาน่าจะตรวจสอบผู้ต้องหาที่แอนให้ข้อมูลไปนะคะ คือแอนให้ที่อยู่แล้วก็ชื่อนามสกุลเขาไปค่ะ
แต่ก็ต้องแจ้งความไว้อะ อยู่นี่ต้องเก่งนะ ต้องรู้นะว่าอะไรเกิดขึ้นต้องทำยังไงเนาะ เนี่ยตำรวจ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวคุยกับสามีก่อนโทรมาสองรอบแล้ว แอนจะต้องรอให้ตำรวจเขา <laughs> มาก่อน ตอนนี้เขาไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่ คือว่าเราจอดรถ food truck แบบนี้มันก็อันตรายเนาะ มันอันตรายกับคนที่เขาจะมาขโมยอ่ะ
Do you need to go?
You want me to go?
No, I'm saying, do you need to?
They have open at Combustion about 4 p.m.
Oh, you have to open up something else at 4?
Yeah.
Well, you can go. That's totally up to you, but we'll be done with this right here if you leave,
Okay. Okay.
because we won't be going into anything else without getting a report.
Oh, okay.
So we need a statement from you and stuff like that.
Okay.
So it's totally up to you. If you want to go, you can go, or this
Oh,
might take
okay. Can
another 15, 20 minutes.
oh, I wait better.
You wait?
Yes.
Okay.
But no bar beer in there. Combustion. Bar beer.
Oh, by combustion?
Yeah. Yeah. But from here about 2 minutes, 3 minutes.
Oh, yeah.
Yeah.
คนแถวนี้เขาก็ออกมาดูนะ คนแถวนี้เขาก็ออกมาดูนะว่า เออ รถมารถ food truck ทำไมวะตำรวจจอดตรงเนี้ย ไม่เกรงใจชาวบงชาวบ้านเขาเลยเขาจะออกเขาจะเข้า โอ้ยหนอ เดี๋ยวแอนก็จะไปเปิดร้านที่บาร์เบียร์สดแล้ว ประมาณ4 โมงนะ เดี๋ยวสามีกำลังจะมา เดี๋ยวถ้าสามีมาเราก็ไปขนของขนอะไรเนี่ย โอ้ ตายแล้ว
What time did you find the sign missing?
เมื่อกี้ตำรวจขอบัตรประชาชนไป ไม่ใช่บัตรประชาชนใบขับขี่ ใบขับขี่ชื่อนี่ชื่อ ขอไปเพื่อไปเช็ค อีกนานไหมเนี่ย
Ma'am, are you talking to your husband?
No. ตำรวจไปแล้วจ้า ตำรวจไปแล้ว แอนก็ไปเปิดร้านแล้วนะจ๊ะ ไปละ bye bye ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวแอนจะมาเล่าให้ฟังนะคะในคลิปหน้าว่าป้ายมันหายไปไหน ใครเอาไป และตำรวจเจอใครในกล้องวงจรปิดที่เดลูคิงค่ะ